สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องที่กำลังฮือฮากันเลยนะครับ เรื่อง Intermittent Fasting หรือ IF เนี่ยแหละครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะกำลังเป็นประเด็นร้อนเลย
คือมันมีข่าวงานวิจัยชิ้นหนึ่งออกมาครับเอ่อผลเบื้องต้นนะ ยังไม่ได้ตีพิมพ์เลย เขาบอกว่าการกินแบบจำกัดเวลามากๆ แค่ แปด ชั่วโมงต่อวัน หรือที่เรียกว่า หนึ่งหกแปด เนี่ย
ค่ะค่ะ ที่ฮิตฮิตกัน
ครับ อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิตจากโรคหัวใจกับหลอดเลือดสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ฟังแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะ
จริงค่ะ ฟังแล้วใจหายเหมือนกัน เพราะคนทำ IF กันเยอะมากเลยนะคะ กลายเป็นเทรนด์สุขภาพไปแล้ว พอมีข่าวแบบนี้ออกมาก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะที่ทำทำกันอยู่เนี่ย มันดีจริง หรือมันเสี่ยงกันแน่ในระยะยาว
นั่นสิครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อย ว่าจริง ๆ แล้ว IF มันคืออะไรกันแน่ มันทำงานยังไง มีประโยชน์จริงไหม แล้วไอ้ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ย โดยเฉพาะจากข่าวล่าสุดมันเป็นยังไงกันแน่ครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยเนาะ IF เนี่ย จริง ๆ มันไม่ใช่สูตรลดน้ำหนักแบบที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แต่มันเป็นรูปแบบการกินมากกว่า
อ๋อ คือเน้นที่เวลาไม่ใช่ชนิดอาหาร
ใช่ค่ะ เน้นว่าเราจะกินช่วงไหน แล้วจะอดช่วงไหนสลับกันไปค่ะ ซึ่งจริง ๆ มันก็คล้ายๆ กับวิถีชีวิตมนุษย์สมัยก่อนนะ ที่แบบว่าไม่ได้มีอาหารกินตลอดเวลา ร่างกายเราก็เลยมีกลไกที่ปรับตัวกับการอดได้อยู่แล้ว
เข้าใจครับ แล้วรูปแบบที่คนนิยมทำกันเยอะๆเหรอครับ เห็นพูดถึง สิบหก แปด บ่อยมากเลย
ใช่ค่ะ สิบหก แปด นี่ฮิตสุดเลย คืออด สิบหก ชั่วโมง กิน แปด ชั่วโมง มักจะทำง่ายๆ แค่ข้ามมื้อเช้า หรือกินมื้อเย็นเร็วขึ้นหน่อย
อืมอืมครับ
นอกจากนั้นก็มีแบบ ห้าจุดสอง ค่ะ คือกินปกติ ห้า วัน แล้วอีก สอง วันที่ไม่ติดกัน ก็ลดแคลอรี่ลงเยอะๆ เหลือสัก ห้าร้อยถึงหกร้อย แคลอรี่
โห อันนั้นก็โหดเหมือนกันนะ
ค่ะ หรือถ้าโหดกว่านั้นก็มี alternate day fasting คือสลับวันกินวันอดไปเลย หรือ eat stop eat อด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆ สัปดาห์ละครั้งสองครั้งก็มีค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพรูปแบบต่างๆ แล้ว ทีนี้ไอ้กลไกข้างในมันเป็นยังไงครับทำไมการอดอดกินกินแบบนี้มันถึงส่งผลต่อร่างกายเราได้ มีคำว่า Metabolic Switching ที่ได้ยินบ่อยๆอืม
อันนี้สำคัญมากค่ะ คือปกติเนี่ย ร่างกายเราใช้พลังงานจากกลูโคสที่เรากินเข้าไปใช่ไหมคะ
ครับ จากแป้งน้ำตาล
ใช่ค่ะ แต่พอเราอดอาหารไปสักพักประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย กลูโคสในเลือดมันเริ่มหมด ร่างกายก็จะเอ่อเหมือนสับสวิตช์ค่ะ
สับสวิตช์
ค่ะ สับไปใช้พลังงานจากไขมันที่สะสมไว้แทน ตับก็จะเปลี่ยนไขมันเป็นสารที่เรียกว่าคีโตน ซึ่งสมองเราเนี่ยใช้คีโตนเป็นพลังงานได้เหมือนกันค่ะ
อืม
นี่แหละคือ Metabolic Switching
โอ้โห ร่างกายเรานี่เก่งจังนะครับ แล้วยังมีอีกคำหนึ่ง Autophagy อะไรสักอย่าง เหมือนเป็นการรีไซเคิลเซลล์
ใช่ค่ะ Autophagy หรือแปลง่ายๆว่าการกินตัวเองของเซลล์ ฟังดูน่ากลัวแต่จริงๆมันดีนะคะ
ครับ
มันเป็นกระบวนการที่เซลล์เนี่ยกำจัดโปรตีนเก่าๆหรือส่วนที่เสียหายทิ้งไป เหมือนเป็นการทำความสะอาดใหญ่ในเซลล์เลยค่ะ เชื่อกันว่าอาจจะช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวกับความเสื่อมได้ด้วย
อืม อืม อืมอืม
นอกจากนี้การอดอาหารยังทำให้อินซูลินลดลง ซึ่งดีต่อความไวของอินซูลินทำให้ดึงไขมันมาใช้ง่ายขึ้น แล้วก็มีเรื่องกระตุ้น เอ เอ็ม พี เค ที่เป็นเหมือนเซ็นเซอร์พลังงาน บอกให้เซลล์ซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็กระตุ้น growth hormone ด้วยช่วยรักษากล้ามเนื้อเผาไขมัน
ฟังดูมีแต่ข้อดีเลยนะครับเนี่ย แล้วถ้าดูจากหลักฐานจริงๆเลยครับ เรื่องลดน้ำหนัก ลดไขมันนี่มันชัดเจนแค่ไหน
เรื่องลดน้ำหนักลดไขมันนี่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ มีงานวิจัยเยอะพอสมควรที่บอกว่า IF ช่วยลดรอบเอว ลดมวลไขมันได้จริง เทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้คุมอะไรเลย
ครับ
ส่วนเรื่องสุขภาพเมตาบอลิซึมก็ช่วยลดอินซูลิน ลดภาวะดื้ออินซูลินได้ อาจจะดีกับผู้ป่วยเบาหวานบางกลุ่ม แต่อันนี้ต้องย้ำเลยนะคะว่าต้องอยู่ในการดูแลของหมอตลอด
ครับสำคัญมาก
ส่วนเรื่องสุขภาพหัวใจเนี่ยข้อมูลมันจะเอ่อยังผสมผสมกันอยู่ค่ะ บางงานวิจัยก็บอกว่าช่วยลดความดัน ลดไขมันเลวได้นะ แต่ก็ตรงนี้แหละค่ะที่มันไปโยงกับไอ้ข่าว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่น่ากังวลนั่นแหละ
นั่นสิครับ ตกลงไอ้งานวิจัยชิ้นนั้นเนี่ย เราควรจะเชื่อมันแค่ไหนครับ ที่บอกว่ากินน้อยกว่า แปด ชั่วโมงเสี่ยงโรคหัวใจ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ต้องต้องเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะว่าข้อมูลนี้มาจากงานวิจัยเชิงสังเกตการณ์เบื้องต้นมากมากมากๆ ค่ะ
เบื้องต้นมาก
ค่ะ แล้วก็ยังไม่ผ่านการ peer review หรือการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญคนอื่น ๆ เลย แล้วก็ยังไม่ได้ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการด้วยซ้ำ
ๆ อ๋อ ครับครับ
เพราะฉะนั้นข้อสรุปนี่ยังถือว่าไม่สิ้นสุดนะคะ แล้วการศึกษาแบบนี้มันบอกได้แค่ความสัมพันธ์ ไม่ได้บอกเหตุและผล แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่สำคัญมาก ๆ ค่ะทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องความเสี่ยงระยะยาวของ IF ให้รอบคอบขึ้น
เข้าใจครับ คือยังฟันธงไม่ได้แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดู แต่เหมือนจะมีประเด็นความเสี่ยงอื่น ๆ ที่มันชัดเจนกว่านี้ด้วยใช่ไหมครับ เห็นพูดกันเรื่องเสียกล้ามเนื้อ
อันนี้แหละค่ะที่น่ากังวลมาก แล้วก็มีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนกว่าเรื่องนั้นเยอะเลยค่ะ
ครับ
มีงานทดลองแบบ อาร์ ซี ที ที่น่าเชื่อถือชิ้นหนึ่งเลยนะคะ เขาพบว่าในกลุ่มที่ทำ IF แบบ สิบหก แปด เนี่ย น้ำหนักที่ลดลงไป ปรากฏว่าประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักที่หายไป คือมวลกายไร้ไขมันหรือ lean body mass ซึ่งส่วนใหญ่มันก็คือกล้ามเนื้อนั่นแหละค่ะ
โห หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ เยอะมากนะนั่น
เยอะมากค่ะ การเสียกล้ามเนื้อไปเยอะขนาดนี้มันส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญเราแน่ ๆ แล้วก็ความแข็งแรงสุขภาพโดยรวมระยะยาว โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้สูงอายุนะคะ ยิ่งน่าห่วงเลยค่ะ อันนี้เป็นจุดตายสำคัญของ IF ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป
น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วผลข้างเคียงอื่นๆล่ะครับ ที่อาจจะเจอได้ในช่วงแรก
อ๋อ ช่วงแรก ๆ ก็อาจจะมีบ้างค่ะแบบหิว ปวดหัวอ่อนเพลีย หงุดหงิดง่าย หรือบางคนก็ท้องผูก
ๆ ครับครับ
ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะค่อยๆ ดีขึ้นเมื่อร่างกายปรับตัวได้นะคะ แต่ก็ต้องค่อยๆ เริ่มอย่าหักโหม ดื่มน้ำเยอะๆ ก็ช่วยได้ค่ะ
แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะอีกเรื่องคือคุณภาพอาหาร บางทีพอถึงช่วงที่เรากินได้เราอาจจะแบบตามใจปากไปหน่อย
อ่า ใช่เลยครับ อดมานานขอจัดเต็มหน่อย
<laughs> ใช่ค่ะ กินของแปรรูป ของหวาน ของมันชดเชยช่วงที่อดไป ซึ่งแบบนี้มันก็อาจจะไปลบล้างประโยชน์ของ IF หมดเลยก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีประวัติเรื่องการกินผิดปกติ หรือ eating disorders อยู่แล้วเนี่ย IF อาจจะไปกระตุ้นอาการให้แย่ลงได้ อันนี้ต้องระวังมาก ๆ ค่ะ
แสดงว่า IF นี่ก็ไม่ใช่ว่า ใครจะทำได้เลยใช่ไหมครับ มีกลุ่มไหนบ้างที่ไม่ควรทำเลย หรือต้องระวังเป็นพิเศษครับ
มีค่ะ กลุ่มที่ห้ามเด็ดขาดเลยก็คือผู้หญิงท้อง หรือกำลังให้นมลูก เด็กวัยรุ่นที่กำลังโตนะคะ แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่อง eating disorders หรือน้ำหนักตัวน้อยกว่าเกณฑ์อยู่แล้ว
ครับ ชัดเจน
ส่วนกลุ่มที่ต้องปรึกษาหมอก่อนเสมอก็คือ คนที่เป็นเบาหวานโดยเฉพาะประเภทที่ หนึ่ง หรือคนที่ต้องใช้ยา คนที่มีโรคไต โรคหัวใจ หรือโรคประจำตัวอื่นๆ แล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ เพราะเสี่ยงเรื่องเสียกล้ามเนื้ออย่างที่บอกไป
ครับผม แล้วถ้าเทียบกันล่ะครับ ระหว่าง IF กับวิธีลดน้ำหนักแบบเดิมๆเลย คือการคุมแคลอรี่ทุกวันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ CER แบบไหนมันดีกว่ากันแน่ครับ
อืม ถ้าดูจากงานวิจัยที่มีตอนนี้เนี่ยนะคะ ดูเหมือนว่าทั้งสองวิธีให้ผลเรื่องลดน้ำหนักรวม ลดไขมัน หรือคุมน้ำตาลเนี่ย ไม่ได้ต่างกันแบบมีนัยสำคัญชัดเจนนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ IF อาจจะอาจจะลด บี เอ็ม ไอ หรือรอบเอวได้ดีกว่านิดหน่อยในบางการศึกษา แต่ CER ก็อาจจะลดความดันตัวบนได้ดีกว่า ข้อดีของ IF อาจจะเป็นเรื่องความง่ายในการทำตามสำหรับบางคนที่แบบไม่ชอบมานั่งนับแคลอรี่ทุกมื้อ
ครับครับเข้าใจได้
แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีวิธีไหนที่เหนือกว่าชัดเจน สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะเลือก IF หรือ CER ก็ตาม คือคุณภาพของอาหารที่เรากินเข้าไปค่ะ อันนี้สำคัญสุดๆเลย
สรุปแล้ว IF ก็เหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะครับ คือมันก็มีกลไกทางวิทยาศาสตร์รองรับ มีประโยชน์ที่จับต้องได้ โดยเฉพาะเรื่องลดน้ำหนักในระยะสั้นถึงกลาง แต่ ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่น่ากังวลมากๆ โดยเฉพาะเรื่องเสียกล้ามเนื้อเนี่ยชัดเจนเลย แล้วก็มีสัญญาณเตือนเรื่องความเสี่ยงระยะยาวจากงานวิจัยล่าสุดที่เรายังต้องติดตามกันต่อไป
ใช่เลยค่ะ IF มันเป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ใช่ยาวิเศษครอบจักรวาล แล้วก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนด้วยค่ะ ความสำเร็จและความปลอดภัยมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างเลย ทั้งว่ามันเหมาะกับตัวเราไหม คุณภาพอาหารที่เราเลือกกินในช่วงกินเนี่ยเป็นยังไง โปรตีนพอไหมเพื่อรักษากล้ามเนื้อ แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยหรือเปล่า
ครับ ต้องดูองค์รวม
ค่ะ ต้องทำด้วยความเข้าใจแล้วก็ระมัดระวังมาก ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อาจจะต้องทิ้งท้ายให้คิดกันนิดนึงนะคะว่า
ครับ
เมื่อเราพิจารณาถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเสียกล้ามเนื้อเนี่ย กับความไม่แน่นอนในระยะยาว เทียบกับประโยชน์ที่จริง ๆ แล้วเราอาจจะได้รับอยู่แล้วจากการกินอาหารดีๆ มีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ บางทีหัวใจสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามหากรอบเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่อาจจะอยู่ที่การเน้นบำรุงร่างกายเราด้วยอาหารดีๆ อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ต้องไปยึดติดกับนาฬิกามากเกินไป หรือเปล่านะคะ